ดูเหมือนจะมีเรื่องให้ขัดกันมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับตัวรัฐบาลเองแล้วก็ทางแบงก์ชาติครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยแบงก์ชาติออกหนังสือเตือนรัฐบาลเลยนะครับว่ามาตรการการพักชำระหนี้ของเกษตรกรนะครับจำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคนเนี่ยอาจจะสร้างวงจรหนี้ที่ไม่ยั่งยืนเกิดขึ้นก็ได้ครับเสี่ยงต่อวินัยทางการคลังด้วยนะครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐนะครับแล้วก็ความกังวลนะครับในฝั่งของภาคการเงินฝั่งของธนาคารกลางแห่งประเทศไทยครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยได้ขึ้นมานะครับก็มีมาตรการหลายๆอย่างที่ทำการลดค่าใช้จ่ายของภาคประชาชนค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการเคาะลดค่าไฟฟ้าครับแล้วก็ลดราคาน้ำมันดีเซลด้วยฮะซึ่งมาตรการนี้หลายคนก็ค่อนข้างพอใจนะครับเพราะว่าแหมต้นทุนทุกคนลดลงไปเนี่ยแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินมากมายมหาศาลก็เป็นไปได้ครับอีกทั้งยังมีเรื่องของมาตรการการขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทด้วยนะครับแล้วก็การแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับก็จะมาใกล้ๆในเวลาไม่นานต่อจากนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าหากมองในฝั่งของทางแบงก์ชาติเนี่ยนะครับท่านก็แสดงความกังวลอย่างต่อเนื่องนะฮะซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ทางรัฐบาลเองกับแบงก์ชาติเองเนี่ยนะจะมีความที่ไม่เห็นลงรอยกันนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายประเทศเช่นอเมริกาเนี่ยนะครับแหมก็ขัดกันทุกเรื่องคนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยถึงกับประกาศว่าจะไล่คุณโจมพาวเวลที่เป็นเฟดออกเลยนะครับเพราะว่าเป้าประสงค์เนี่ยของทางทั้งสองฝั่งคนละทางกันนะครับรัฐบาลอยากให้เห็นการเติบโตแก้ปัญหาให้กับประชาชนอยู่ดีกินดีสร้างการเติบโตเศรษฐกิจอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ในฝั่งของทางแบงก์ชาติเนี่ยเขามองเรื่องเสถียรภาพเป็นสำคัญนั่นเองกล่าวคือถ้าระบบการเงินไม่มีเสถียรภาพแล้วนะครับต่อให้เศรษฐกิจเติบโตได้แค่ไหนเนี่ยก็พังยับนะครับเห็นว่าหลายๆประเทศที่เติบโตดีแต่ค่าเงินสกุลเงินเนี่ยผันผวนเละเทะเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่ทางจะเติบโตได้ให้เปรียบเสมือนว่าเงินเนี่ยเป็นเสมือนเลือดนะครับร่างกายแข็งแรงแค่ไหนแต่เลือดไม่ดีก็ตายเหมือนกันพอเห็นภาพไหมฮะต้องบอกว่าไทยเราเนี่ยครับได้รับบทเรียนจากปี สี่สิบ ทำให้เราเนี่ยมีความ conservative มากขึ้นนะครับระบบการเงินของเราเนี่ยต้องถือว่าแข็งแกร่งในภูมิภาคนี้เลยทีเดียวกล่าวก็คือเศรษฐกิจเราเนี่ยไม่ดีแต่ระบบการเงินเราก็ไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันครับแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราเมียนมาสปปลาวเนี่ยก็ต้องใช้เงินบาทไทยของเรานะครับซึ่งภาพนี้ถูกสะท้อนให้เห็นก่อนที่จะจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับก็คือผู้ว่าแบงก์ชาติท่านเศรษฐพุฒิเนี่ยก็ออกมาแตะเบรกนโยบายหาเสียงที่แบบค่อนข้างประชานิยมนะครับก็หวั่นว่าจะบั่นทอนเสถียรภาพทางเศรษฐกิจครับกล่าวคือเรื่องของเงินฟงเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่ครับคิดว่าไทยเนี่ยเติบโตกลับขึ้นมาได้นะแต่กังวลจริงๆก็คือเรื่องของนโยบายนี่แหละครับและไม่ใช่แค่ทางแบงก์ชาติของเราเนี่ยนะครับค่อนข้างกังวลนะในฝั่งของตัว Moody นะครับระดับเรตติ้งชื่อดังเนี่ยก็ส่งสัญญาณการ downgrade มาเช่นเดียวกันนะครับหากไทยเราเนี่ยครับมีปัญหาด้านการเมืองนะและนำไปสู่การกัดเซาะนะครับความแข็งแกร่งด้านการคลังครับกล่าวคือการเมืองมันแบบลูกผีลูกคนอะไรแบบนี้เกิดนโยบายต่างๆนานาที่มาให้การคลังเนี่ยจะย่ำแย่ลงไป มูดี้ก็เตือนว่าถ้าเกิดจริงๆเนี่ยมีสิทธิ์โดน downgrade นะครับแต่ในฝั่งของรัฐบาลเองก็เข้าใจได้นะครับเพราะเขาต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกลับขึ้นมาการ spending การจ่ายเงินเนี่ยมันก็มีทุกประเทศเลยนะครับอเมริกาเองก็ spending จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะครับขาดดุลมหาศาลไทยเราจะทำบ้างจะเป็นอะไรไปถูกไหมฮะแต่สิ่งหนึ่งที่แบงก์ชาติเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับนั่นก็คือเรื่องของประชานิยมเหวี่ยงแหครับก็คือไอ้แบบว่าทำเหวี่ยงแหเนี่ยไม่ selective ไม่ select หรือว่าเลือกกันเจาะจงเนี่ยนะครับไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่าเป็นการเพิ่มหนี้ฮะเครดิตประเทศเนี่ยก็เริ่มเสี่ยงครับโดยแบงก์ชาติเนี่ยท่านมองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเริ่มที่จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาแล้วนะครับยุคนี้เนี่ยไม่ใช่ยุคที่กระตุ้นเศรษฐกิจครับแต่เป็นยุคสร้างเสถียรภาพซะมากกว่านะครับหากเราเนี่ยทอดแหแจกโน่นแจกนี่ทำให้ภาระประเทศเนี่ยพุ่งครับสุดท้ายเนี่ยถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือไปเนี่ยจะแย่เอานะฮะอีกทั้งมีการพูดถึงนะครับนโยบายเกี่ยวกับการหว่านแหด้วยนะครับก็คือแจกแบบกราดไปทั่วเนี่ยนะครับไม่ได้เลยนะฮะอันเนื่องมาจากว่า budget หรืองบประมาณของบ้านเราเนี่ยของไทยเราเนี่ยนะครับมีอย่างจำกัดครับพอหว่านแหเกินไปนอกจากเสียเงินเยอะแล้วนะครับยังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดอีกด้วยนะฮะและแน่นอนว่าการแจกเงินไปเนี่ยนะครับทำให้แบบว่าไม่ได้เกิดประโยชน์ในระยะยาวเช่นแจกเงินหมื่นเนี่ยเอาไปใช้ในการบริโภคกันนะครับต้องใช้ในการลงทุนซะมากกว่าก็คือกินไปใช้ไปมันก็หมดไปนะครับแต่หนี้มันยังคงอยู่และสร้างภาระระยะยาวให้กับประเทศครับและบางประเด็นนะครับเรื่องของนโยบายบางอย่างเนี่ยอาจจะเอื้อต่อคนรวยหรือเปล่านะครับเช่นเรื่องของค่าไฟครับการลดค่าน้ำมันการลดค่าไฟแบบเหมารวมแบบนี้นี่นะครับมันก็อาจจะยุติธรรมแล้วก็ลดกันทั่วหน้าถูกไหมครับแต่ถ้าพูดถึงความจำเป็นจริงๆเนี่ยอาจจะจำเป็นไม่ได้เท่ากันนะครับเพราะถ้าดูเรื่องของสัดส่วนการใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วนะครับ หกสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของกิจการครับตีกลมๆเนี่ยนะครับราวๆสองในสามนะเป็นของธุรกิจกิจการนะครับในภาคครัวเรือนเนี่ยมีเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหรือก็จะบอกนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะลดค่าไฟแบบทั่วหน้าเลยนะฮะคนที่ประโยชน์จริงอาจจะเป็นกิจการมากกว่าก็ได้นะครับอีกทั้งครับดูในฝั่งของคนที่ร่ำรวยกับคนที่ยากจนนะครับมีสัดส่วนการใช้ไฟเนี่ยแตกต่างกันเยอะครับนั่นหมายความว่าหากรัฐบาลเนี่ยนะครับลดค่าไฟแบบทั่วหน้าเลยนะฮะคนที่ได้รับสัดส่วนการลดเยอะที่สุดเนี่ยก็คือคนรวยครับเพราะคนรวยใช้ไฟเยอะเห็นภาพไหมฮะแต่คนที่ยากจนเนี่ยที่เขาใช้ไฟน้อยอยู่แล้วเนี่ยก็ลดไม่ค่อยเยอะลดได้น้อยนะครับดังนั้นเนี่ยหากดูจากเรื่องของคนที่รวยที่สุดจริงๆเนี่ยนะครับกินไปกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับและคนที่จนที่สุดนะครับกินไปเพียงแค่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับนี่คือกลุ่มคนจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนะครับแต่รับการอุดหนุนเพียงแค่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับอีกทั้งนะครับในภาคของตัวกิจการเองเนี่ยนะฮะ เก้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกิจการขนาดเล็กครับแต่ว่าเงินอุดหนุนนะฮะได้เพียงแค่ สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหรือพูดอีกนัยนึงก็คือว่ากิจการขนาดใหญ่เนี่ยได้รับเงินอุดหนุนมากกว่านะครับแล้วก็มีปริมาณที่น้อยกว่านั่นเองและนี่คือตัวอย่างนะครับนโยบายที่แบบหว่านแหที่เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเออโหใช้เงินเยอะจริงๆเนี่ยแต่ว่าทุกภาคส่วนเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นไม่เท่ากันไงคนจนอาจจะจำเป็นเยอะกว่าแต่คุณกราดหมดเลยก็คือใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็นี่แหละเบี้ยใบ้รายทางสร้างภาระหนี้ในระยะยาวครับที่จะเก็บเงินเอาไว้ใช้ในช่วงที่จำเป็นหรือว่า เจาะจงมากกว่านี้นะครับ แล้วก็มาตรการล่าสุดนะครับนั่นคือข้อการพักชำระหนี้เกษตรกรรายย่อยเนี่ยฮะจำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคนเลยนะแล้วก็เริ่ม หนึ่ง ตุลาคมนี้แล้วนะครับซึ่งจริงๆหากฟังแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะโอเคถูกไหมฮะเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยเอ้ยก็ต้องรับการดูแลนะแต่ดูเหมือนว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยนะครับไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับทำการส่งเอกสารลับเลยนะครับเตือนครม.เลยนะว่าการพักหนี้เกษตรกรเนี่ยไม่ยั่งยืนครับจะสร้างวังวนหนี้เรื้อรังด้วยซ้ำนะครับกล่าวคือมันเกิดอะไรขึ้นครับหรือว่านโยบายนี้ก็มีอะไรที่เราไม่รู้นะครับหรือว่าไม่เจาะจงไม่ตรงจุดในมุมมองของทางแบงก์ชาติครับมาดูดีเทลกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่คือการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยเป็นเวลาสามปีด้วยกันครับซึ่งธนาคารเนี่ยก็แน่นอนครับธกสครับสำหรับลูกหนี้นะครับที่มีหนี้รวมกันเนี่ยทุกสัญญาไม่เกิน สามแสน บาทซึ่งคนที่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยมีประมาณ สองจุดหกเก้า ล้านรายเลยครับคำถามคือแล้วพักหนี้เนี่ยนะฮะใครจะมาจ่ายหนี้ล่ะธกสจะรับอ่วมคนเดียวหรือเปล่าความจริงนี่คือไม่ใช่นะครับเพราะรัฐบาลเนี่ยจะจัดหาเงินตรงนี้มาจ่ายดอกเบี้ยแทนเกษตรกรนั่นเองซึ่งตีเป็นกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเลยนะครับแล้วก็มีการเตรียมเงินอีก หนึ่งพัน ล้านบาทนะเพื่อจะฟื้นฟูลูกหนี้ของธกสอีกด้วยซึ่งคร่าวๆเนี่ยก็ฟังดูดีนะครับเพราะเกษตรกรรายย่อยเนี่ยที่แบบมีหนี้ไม่เกิน สามแสน เนี่ยก็โอ้โหนี่คือรายย่อยจริงๆถูกไหมฮะพักหนี้ถึงสามปีด้วยนะครับก็ถือว่าหายใจหายคอกันได้มากๆเลยนะฮะแต่มาดูว่าทำไมแบงก์ชาติเนี่ยนะครับถึงกังวลใจกับเรื่องนี้ครับอย่างแรกนะครับแบงก์ชาติเนี่ยกังวลว่าแนวทางการจัดการแบบนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะแก้หนี้เกษตรกรได้ระยะยาวได้อย่างยั่งยืนแน่นอนครับโดยแบ่งเป็นสามประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่หนึ่งนี่นะครับในการพักชำระหนี้เนี่ยไม่ควรเป็นเครื่องมือหลักของรัฐนะฮะในการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับภาคเกษตรกรทุกกลุ่มครับจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาให้กลุ่มหนี้เรื้อรังนะที่มีจำนวนมากกว่าครึ่งของลูกหนี้ธกสนะครับโดยเฉพาะลูกหนี้นะครับที่มีหนี้สูงจนเกินไปเนี่ยจนเขาไม่สามารถที่จะชำระหนี้เพื่อลดต้นเงินหรือเงินต้นได้แล้วนะครับก็คือหนี้มันบานใช้แค่ดอกก็ไม่ไหวแล้วครับคนประเภทนี้เนี่ยก็คือเขาไม่สามารถที่จะแก้หนี้ได้ด้วยตัวเองครับจึงควรมีนโยบายเร่งด่วนช่วยอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่านี้ครับถ้าให้พูดอย่างเข้าใจง่ายก็คือว่าเขามองว่าการทำอย่างนี้เนี่ยเป็นการหว่านแหไปนี่แหละครับมันมีเกษตรกรที่โอ้โหลำบากนะครับเงินแบบว่าหนี้บานใช้ดอกอย่างเดียวก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยควรแก้ตรงนี้ก่อนเพราะเขาแก้เองไม่ได้ซึ่งมีจำนวนมากกว่าครึ่งด้วยนะครับและประเด็นที่สองนะครับการพักชำระหนี้ครั้งนี้เนี่ยเป็นการพักชำระหนี้แบบวงกว้างนะครับดังนั้นเนี่ยภายใต้งบประมาณที่เรามีจำกัดครับรัฐจึงต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายตามยอดหนี้คงค้างไม่ให้เกิน สามแสน ครับทำให้การช่วยเหลือเนี่ยไม่ตรงจุดนะฮะทำให้ภาครัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มลูกหนี้ที่ควรได้รับความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ครอบคลุมครับกล่าวคือก็หว่านแหเกินไปแหละนะครับ สามแสนถ้วนอะไรแบบนี้มันก็แหมไม่ตรงจุดครับและข้อสามนะครับการพักชำระหนี้เนี่ยโดยไม่มีกลไกจูงใจให้ลูกหนี้ที่มีศักยภาพนะครับยังคงชำระหนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยจะส่งผลต่อวินัยทางการเงินของลูกหนี้ด้วยนะครับทำให้ลูกหนี้ที่เคยมีพฤติกรรมการชำระดีๆเนี่ยอาจจะหยุดชำระหนี้ก็ได้ครับจนเกิดปัญหามรหาศาสตร์ครับช่วยให้ลูกหนี้ตกอยู่ในวังวนหนี้โดยไม่จำเป็นฮะแล้วกลายเป็นหนี้ที่เรื้อรังมากขึ้นอีกด้วยสุดท้ายได้กลายเป็นภาระของทางภาครัฐและก็ธกสในระยะข้างหน้าครับกล่าวคือนอกจากหว่านแหแล้วนะครับคนที่สมควรได้เนี่ยก็ได้ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยต้องไปแจกคนที่อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องได้ครับรวมถึงคนที่แบบก็ฉันก็จ่ายหนี้อยู่แล้วแหละซึ่งเป็นวินัยที่ดีนะครับการเป็นหนี้ก็ต้องใช้ อันนี้คือเยี่ยมอยู่แล้วแต่พอมีมาตรการแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บคนที่จ่ายอยู่ก็ไม่อยากจะจ่ายไงเป็นมรหศาสตร์ไงมันไม่จูงใจนะครับแล้วพอพักไปสามปีมีคนจ่ายดอกให้เนี่ยนะครับจะกลับมาจ่ายก็ครั้งก็ไม่จ่ายแล้วนะครับทำให้เกิดเป็นวังวนหนี้ที่เรื้อรังโดยไม่จำเป็นเพราะเขาเองก็ชำระก็จ่ายดีอยู่แล้วนั่นเองครับสุดท้ายเนี่ยคนที่ลำบากในครั้งหน้าก็คือรัฐบาลแล้วก็ทางธกสนั่นเองซึ่งทางธปทเนี่ยไม่ได้มาติอย่างเดียวนะฮะเขามีวิธีการแก้ไขด้วยนะข้อแรกครับกำหนดแนวทางแก้ไขหนี้เนี่ยต้องสอดคล้องกับศักยภาพและก็ปัญหาของลูกหนี้แต่ละกลุ่มนะครับเน้นพวกกลุ่มลูกหนี้เรื้อรังก่อนครับและมองว่าการยิ่งพักหนี้เนี่ยยิ่งเป็นการสร้างความเรื้อรังให้มันยิ่งเยอะขึ้นไปใหญ่นะครับแต่ควรส่งเสริมให้ธกสครับปรับโครงสร้างหนี้ให้สอดคล้องกับศักยภาพของลูกหนี้ครับอันนี้คือเหมือนธุรกิจครับก็คือปรับโครงสร้างหนี้จ่ายไหวเท่าไหร่เอาเท่านั้นก่อนแต่ยังไงก็ต้องจ่ายนะครับไม่ใช่การเงียบหายครับรวมถึงนะครับรัฐเนี่ยควรมีมาตรการในการช่วยแบ่งเบาภาระหนี้ด้วยนะครับและก็ยังคงรักษาวินัยของลูกหนี้ให้ดีอยู่ครับข้อสองครับการพักหนี้ครั้งนี้เนี่ยควรมีการสร้างแรงจูงใจให้ลูกหนี้มีศักยภาพนะครับที่มีศักยภาพนะยังชำระหนี้อย่างต่อเนื่องครับอย่างเช่นนะครับถ้าเขาชำระแล้วเนี่ยควรมีเงินสมทบเพิ่มเติมด้วยนะให้แบบว่าชำระหนี้ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับคนจะได้อยากจะชำระหนี้ต่อนั่นเองนะจะได้แบบไม่ต้องเป็นภาระของทางธกสครับอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าใครเป็นเด็กดีเนี่ยก็ควรจะสนับสนุนความดีของเขาช่วยเหลือคนดีด้วยนะครับข้อสามนะครับการพักชำระหนี้ครั้งนี้เนี่ยควรทำระยะสั้นเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นจากที่เสนอไปนี่คือสามปีนะครับยาวมากๆครับเพื่อป้องกันไม่ให้คุณภาพสินเชื่อเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนี้ด้อยคุณภาพแบบเฉียบพลันนะครับหรือเรียกว่า เอ็น พี แอล Cliff Effect นั่นเองก็ประมาณว่าพอคนเนี่ยไม่ได้ชำระนานๆเข้าไปเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะไม่ชำระเลยเยอะนะครับตอนที่เกิดโควิดเองก็เป็นเคสแบบนี้เช่นเดียวกันพอพักชำระหนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับตัวเลขในภาคเศรษฐกิจเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยหนี้เสียมันไม่ได้มากไงเพราะมันอยู่ช่วงพักชำระหนี้ถูกไหมฮะแต่พอเปิดมาชำระใหม่ปุ๊บเนี่ยโหมันเกิด เอ็น พี แอล Cliff Effect เลยคือเด้งดึงขึ้นมาเลยครับหนี้เสียเนี่ยมันพุ่งทะยานนะครับแล้วนี่อาจเป็นปัญหาก้อนใหญ่ของทางภาคธนาคารก็เป็นไปได้และข้อสี่นะครับการพักชำระหนี้ครั้งนี้เนี่ยจะสำลิดผลได้ครับรัฐต้องให้ความสำคัญนะฮะในการประชาสัมพันธ์นะและก็สื่อสารเพื่อทำความเข้าใจกับลูกหนี้นะครับได้แก่หนึ่งครับเกษตรกรเนี่ยต้องสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็ต้องดำเนินการเงื่อนไขที่กำหนดครับสองครับเมื่อเกษตรกรเข้าใจโครงการแล้วนะครับรัฐเนี่ยนะครับยังต้องสนับสนุนให้ลูกหนี้เนี่ยชำระโดยมีมาตรการการจูงใจครับทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับเขาจะวางแผนตัวเองได้อย่างเหมาะสมครับและข้อห้านะครับกำหนดแผนการติดตามและประเมินประสิทธิภาพของโครงการอย่างต่อเนื่องให้เหมาะสมด้วยนะครับก็เพื่อจะปรับปรุงทิศทางให้ดีขึ้นนั่นเองฮะก็กังวลนั่นแหละครับว่าไปไปมาๆเนี่ยด้านดีอาจจะเป็นด้านแย่ก็ได้นะเพราะมันเสี่ยงต่อวินัยทางการคลังนั่นเองครับซึ่งโดยรวมจากเอกสารทำให้เราเนี่ยได้รู้เลยว่าเฮ้ยนโยบายเดียวกันเนี่ยนะครับแต่มันมี detail รายละเอียดที่แตกต่างพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราทำได้อย่างถูกต้องดีนะนอกจากจะไม่สร้างแรงจูงใจด้านลบแล้วนะครับยังทำให้เราเนี่ยใช้เงินได้น้อยลงไปด้วยกล่าวคือนโยบายที่ใช้เงินเพื่อประชาชนเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราใช้อย่างฉลาดมากขึ้นเนี่ยนะครับเจาะจงกลุ่มมากขึ้นเนี่ยนะฮะนอกจากจะดีมากขึ้นกว่าเดิมใช้เงินน้อยแล้วยังสร้างผลประโยชน์และยาวได้ด้วยนะครับสุดท้ายทางนายกเนี่ยก็ได้เรียกท่านเศรษฐพุทธไปคุยนะครับแล้วก็บอกว่าคุยดีนะครับไม่มีการขัดแย้งแต่อย่างใดแต่ต้องคุยกันมากขึ้นบ่อยๆหน่อยนะฮะซึ่งส่วนตัวก็มองรัฐบาลเนี่ยก็ตั้งใจดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ การฟังแบงก์ชาติเนี่ยโอ้โหก็สุดยอดเลยครับและเพื่อนๆเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างครับมองเองมาจากฝั่งไหนก็มาบอกได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะฮะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับที่เราจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะผมมี premium content ในห้องเรียนวงในนะกดสมัครสมาชิกข้างล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบจนท้ายครับถึงนั่นกว่าก็ก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.